สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเดือดแม่ฟร้องด่าเอกลางรายการปรบมือแสดงเก่งปะทะคารมเคลียร์ปมบ้านเปิดคลิปงัดบ้านเมื่อวันที่3กรกฎาคมเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มพร้อมมารดามาออกรายการโหนกระแสหลังแฟนเด็กออกมาแฉเอ้ชุติมาใช้ชื่อซื้อบ้านรถไม่ยอมจ่ายจนโดนยึดติดแบล็คลิสต์โดยช่วงแรกของรายการมีการพูดถึงปัญหาเรื่องบ้านโดยตอนหนึ่งในรายการบรรยากาศค่อนข้างเดือดเมื่อมีการพูดในเรื่องของบ้านโดยฟร้องบอกว่าทิ้งบ้านทิ้งรถไว้ให้เอแล้วตัวเองกลับไปอยู่บ้านที่กาญจนบุรีซึ่งเอได้พูดขึ้นมาว่าเอาความจริงเออยู่ในบ้านนั้นเอเป็นคนผ่อนบ้านดาวบ้านทุกอย่างแล้วเอเป็นคนออกจากบ้านเพราะทนพฤติกรรมเขาไม่ไหวเลยขอยกเลิกออกจากบ้านเลย3เดือนเลยไม่กลับไปบ้านนั้นเลยให้เขาอยู่บ้านนั้นที่เราซื้อด้วยกันแต่เป็นเงินเอและเอยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้านแม่ของฟร้องก็พูดแทรกขึ้นมาว่าคุณเป็นคนเขียนมาวันนั้นเองเราอยู่เหนือคุณบอกว่าช่วยกรุณาเอาลูกกลับบ้านด้วยฉันไม่เอาแล้วคุณจะมาพูดได้ยังไงว่าฟร้องอยู่ที่บ้านคุณ3เดือนคุณไล่วันนั้นเลยจ้าเอบอกว่าไม่ได้ไล่ค่ะอย่าคุณอย่าสตออย่างนี้เอจริงๆคุณสตอนะเนี่ยเอก็ชี้แจงว่าเราบอกน้องอยู่แต่ไม่รู้ว่าน้องอยู่ทุกวันหรือไม่ทุกวันเพราะเราไม่ได้เข้าไปดูในบ้านแต่บอกว่าเรายังจ่ายค่าน้ำค่าไฟตลอด3เดือนนั้นด้านแม่ฟร้องก็ตบมือยกนิ้วให้พร้อมพูดว่าเยี่ยมคุณนักแสดงทำได้ทุกอย่างเอจึงตอบว่าบางอย่างในชีวิตจริงก็ไม่ใช่ละครไม่ต้องแสดงตลอดมันคือความจริงตอนคบกันก็มีอะไรดีๆพอเลิกกันคนเขาฟังกันเยอะมันไม่ดีหรอกเรื่องบ้านเมื่อกลับไปน้องไม่อยู่แล้วเมื่อจะเอาบ้านแต่เอไม่ผ่อนแล้วเอก็จะออกจากบ้านให้แต่ขอเวลา60วันทางนี้เขาก็บอกให้เวลาแค่30วันในการย้ายออกคุณเขางัดบ้านเข้ามาเพื่อจะตรวจสิ่งของเราก็ผวามาอยู่กับลูกสาวบุญธรรม2คนและให้เอย้ายได้เฉพาะเสื้อผ้ากรรชัยถามว่าบ้านเป็นชื่อเขาแต่คุณเป็นคนจ่ายพอเลิกกันปุ๊บเขาบอกให้คุณออกไปคนไปได้แต่เสื้อผ้าจริงไหมด้านแม่ฟ้องตอบว่าจริงค่ะแม่เป็นคนบอกเองเพราะเขาไม่ผ่อนเลยคุณอยู่บนความทุกข์ของลูกเราคุณจะอยู่เพื่ออะไรกรรชัยบอกอีกว่าคุณก็ไม่ได้ผ่อนเหมือนกันที่ผ่านมาเขาผ่อนมาตลอดแต่พอเขาหยุดผ่อนไป3เดือนคุณเข้ามาเดือดร้อนมาถึงเราแล้วออกจากบ้านไปซะเพราะชื่อบ้านเป็นชื่อผมด้านแม่ฟ้องยอมรับว่าเพราะเราอยากให้แบงค์ยึดไปเลยเพราะเราอยากจบเอ๊กล่าวว่าเรายังไม่ได้ย้ายออกวันดีคืนดีคุณลูกเขาก็มางัดบ้านเข้ามาทนายชี้แจงว่าทรัพย์สินที่ฝ่ายเอซื้อมาในบ้านเอมีสิทธิ์เอาไปได้ด้านแม่ฟ้องกล่าวว่าเราคิดว่าฟ้องเสียหายทุกอย่างแล้วคุณเอจะมาเอาของไปได้ยังไงเราจะให้บ้านโดนยึดไปเลยกรรชัยถามว่าคิดว่าห้ามเอาของในบ้านออกไปใช่กรรชัยบอกว่าเคลียร์เข้าใจแล้วเขามีสิทธิ์เอาของออกไปเข้าใจ ก่อนเอจะเปิดคลิปฝ่ายฟร้องมาที่บ้านเอโดยไม่รู้ตัวให้เอออกจากบ้านมีการโต้เถียงปะทะคารมกับแม่ของฟร้องผ่านทางโทรศัพท์เรื่องให้เอออกจากบ้านภายใน30วันและเรื่องที่เอเอาเฟอร์นิเจอร์ออกจากบ้านโดยให้เอเอาไปได้แต่เสื้อผ้าเท่านั้นซึ่งอย่างไรก็ตามล่าสุดเรื่องบ้านจบไปแล้วทางฝ่ายฟร้องบอกว่าปล่อยให้บ้านโดนยึดไปแล้วยอมเสียเครดิตไปขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ